สี่คนเนี่ย
โอ้ยมึงอย่าว่าไปฝุ่นเถอะเว้ย
บ่แม่น
โอ้ยมึงพากูขาดทุนคนตาย
เนียนอิงติ้งเนียนอิงติ้ง
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะมื้อนี้พี่น้องนิลุยอ่ะสั่งสิไปซ้อมใหญ่มื้อนี้เป็นมือซ้อมใหญ่ของแสงทองฟินแลนด์นะคะนิลุยสั่งต้อมน้อยเฮ็ดเสลียงเสลียงไปนั่งเพื่อที่จะเฮ็ดโชว์ อ่าในรอบ สี่สิบอย่างน้ำเฮาสี่สิบสี่ ในรอบ สี่สิบสี่ นะคะ ก็เลยไปสั่งต้อมน้อยทำให้นะคะ สั่งเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องค่ะ เพิ่นกะเมื่อวานนี้ก็สั่งเฮ็ดตุงไปใส่อ่าผ้าใส่ผ้าขาวม้าไว้โชว์แล้วรอบหนึ่งนะคะมื้อนี้ก็สั่งเฮ็ดเสลียง เพื่อที่จะไปใส่โชว์คือกันนะคะแล้วก็พวกทีมงานอยู่บ้านพักก็เฮ็ดอุปกรณ์ ไปเฮ็ดโชว์อ่า หลายโชว์พี่น้องรอบนี้หลายโชว์มากนะคะอย่าพลาดนะคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบไปซื้อนะคะเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเสลียงสิได้ดังใจบอที่แรกนะว่าจะเฮ็ดเอาเป็นตะแคงใหญ่ๆล่ะค่ะเฮ็ดขึ้นคือเสลียงจริงแต่ว่ามันก็ใช้เวลาดนละมันบ่ทัน นี่เลยก็เลยตัดปัญหาไปซื้อเป็น เก้าอี้เป็นหยังล่ะก็มาเฮ็ดใหม่แล้วก็มาเฮ็ดประกอบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่เอา มันจังจะทันนะคะนี่ลุยก็เลย ไปเฮ็ดเอาใหม่ตอนนี้ก็กำลังจะได้เวลาซ้อมแล้วก็เลยลงมาเบิ่งต้อมน้อยนะคะว่าเพิ่นเฮ็ดให้ได้ฮอดไสแล้วสิลงไปเบิ่งเพิ่นนะคะ ว่าสามารถที่จะเอาไปใส่เฮ็ดงานเฮ็ดโชว์ได้ละบ่นะคะ ไม่มีอะไรต้องเรียกหาต้อมอยากได้อะไรต้องเรียกหาต้อมน้อยนะคะ ได้ทุกอย่างนะคะ <laughs> ว่าสิจมสิดากันจักหน่อยเด้แต่ก็ได้ทุกอย่างคือเก่านะคะเพราะว่าเมียสั่งแพ้วพราวสั่งนี่คือได้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวอ่าจะพาไปเบิ่งแล้ว หลังจากนี้กะเฮากะสิไปซ้อมกันนะคะ ไปซ้อมใหญ่ซ้อมโชว์ใหญ่นะคะ รอบนี้โชว์หนักๆเน้นๆอลังการมากนะคะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูต้อมน้อยว่าจะได้แบบไหนนะคะ
ไงครับไปซื้อซอยใบนี้ เอามาใบหนึ่งเลย เอกรถแปดหก
เสลียงพี่น้องเสลียง
จะใจถึงวันที่หนึ่งเสีย
เป็นแต่อยู่บ่กะว่า
เว้ย
มาขึ้นมาว่าตัว
มาว่าสินั่งเบิง
ไอ้ยังไง
สิหาม
เจอได้ยังมาเกินแพ้ว่าทำเจ้าเลยละ เขาหามสี่คนเนี่ย
บิ๊กเด้สิขึ้น
บ่นักสำใจยิงซ้ำ
เขาหามสี่คนเนี่ย
โอ้ยมึงอย่าว่าไปฝุ่นเถอะเว้ย
บ่แม่น
โอ้ยมึงพากูขาดทุนคนตาย
เนียนอิงติ้งเนียนอิงติ้ง มันจะไปขาดเป็นเนาะ
ดีใจนี่เนาะ
ที่ความเนี่ยดิ เขาหามสี่คนมาเห็นบ่
สี่
เออก็
เออพูดละทางนี่
คนละทาง
สร้างน้อยก็สิเอาอัน บักอุ้ม ลุงเพิ่นสร้างน้อยก็ไอ้โอ๊ต
เฮ็ดหยังนี่
หามว่าสิเอาต้อมไปหามสิบ่เกิงหมู่
บ่รายการเฮ็ดเฮ็ดหยังวะหาม
กูบอกอะไรดอก
<laughs>
หามเฮ็ดหยังวะ
เอาโชว์โชว์ โชว์เพลง
เร่งเขา เร่งเร่งหนูเร่งมาไหมเอาไปส่งเขา
สั่งทำนะคะ ต้อมน้อยร้อยล้าน
นั่นเองมาลูก
กับหน้าหอมเมื่อวานก็สั่งเฮ็ดอันไม้ตุง
จ้ะ จ้ะสวัสดีครับ หนูเอาไปส่งแล้วเอาไปเอาไปแล้วด้วย
อยู่เอฟซี
ตุงเอาไปใส่แล้วเมื่อวาน
เอฟซีตามบ่เลขนะ แปดหนึ่งศูนย์นั่นคือถือกันถึงแน่แต่งวดก่อน
ข้างหลังข้างบน
มันบ่ออกงวดก่อนออกงวดนี้
ทั้งล่างทั้งบนรัวกันออกงวดก่อนโอ้ยจะได้ครับ
ตามบ่แล้ว
ก็ออกวันนั้นหวยเป็นไห้ดอกนี่เลยเขาทำมาหอนอีกทีดอก
โอ้ยน้ำมันไหวหลายอยู่ดอกกันออกงวดก่อน
นอนตื่นขึ้นหอว่าหูว่าเลขออกหยัง
หนึ่งศูนย์กับแปดกับหนึ่งแปดเนาะ
กินยา กินยาลงไปแล้วอัน
อ๋อกับพื้นที่หมดยังเนาะ
นี่ลุยนอนว่าซั่นพี่น้องยากลุ่ม
ใครเนี่ยบ่ล่ะ
อ๋อบ่ไข้เร็วปานนั้นล่ะเนาะ
เออผมให้รู้จักคือว่านี่ล่ะ
เบิ่งข้อยสิไปนั่งเบิ่งหามข้อยนะ
โอ้มันสิหามขึ้นเนาะให้ตัวไป
สี่คนแล้วหาม
<laughs>
รุ่นนี้สี่คนหามสองคนหามบ่ขึ้น
พูดเรื่องเกียร์พุ่นเด้อ ขึ้นอยู่แต่ว่าใส่คนสี่คน
โอ
คันสอง้คันสองคนคือบ่กินบ่ขึ้น
ย
หกโลแล้วได้นี่
นะ
ห้าสิบหกโล
นะก็เอาเข้า
ลูกสาวใหม่กินยาแล้วบ่ อีดาวเรื่องดาวโรยอีดาวกระจาย
เก้าหมื่นไปมามาคู่หนึ่งโอ้ยซ้ำซะเลย แต่ว่าสูงกว่านี้ยังไงก็ซุ่มได้เลย
มา
เสียดายซุ่มขายไปก่อนครับโอ้ย
เอาวันขึ้นเด้ ช่วงดิ
แล้วก็บ่บอกข้อย
ฮะ
สามตัวนี่เพราะว่าเก้าซ้ำเด่น
หัว
เราอยากได้มาเลี้ยง
ของเราหัวแดง
โอ้กับคนละส่งเนาะ
หัว
หน่อยว่าลาด
หัวสาวหน่อยหัวสาวหน่อยน้อยๆนี่ ซ้ำซุ่มได้เลยนี่นะ แต่ว่าสูงกว่านี้ยังไงคือ
ซุ่มนี่แม่มันใหญ่เลยนะนี่เอามาเฮ็ดอันฝากท้องซื่อๆเลยเอางัวสาว
มันฝากได้บ่ล่ะบ่ตัวน้อยครับเนี่ย
ได้ละเนาะส่วนสิฝากได้ก็เดือนหนึ่งบานฝากแล้วส่วนมันสิออกก็เก้าเดือนมันก็ได้ ซ้ำอีด่างพี่เด้เก็บซ้ำอีด่างพุ่นเด้ ส่วนมันสิออก
อีกปีสิฝากได้
เดือนสองเดือนก็ฝากได้ละเด้นี่
เอาคือสิฝากไว้ตัวหน่อยนี่
มันเป็นสัตว์เลี้ยวเล่มันเป็นสิบสี่สิบห้าเดือนก็เป็นแล้ว
เดียวแล้วก็ให้น้ำนมให้น้ำนมให้นมหยุดดี
ก็เขาใส่พวกเล่พวกแองกัสฝากกันแล้ว
ลองมึงดู
เราเห็นไหนฝากมีอะไรอยู่
ลองมึงดู ว่ากันเฮ็ดได้บ่ได้ซื้อเด้อซุ่มนั่นซื้อซุ่มนี้โลด
มันเฮ็ดได้ตัวละเทียสองเทียงัวสาวเฮ็ดได้สองเทีย เฮ็ดได้สองเทียแล้วก็แล้วก็สมธรรมดาได้เลย
เอาลงในรถรถ
เออ
ต้อมน้อยก็จะเอาไปส่งนะฮะ
โอ้ยพูดอีกแล้ว
เมื่อวานจมไอ้เมียว่าจากสิเฮ็ดน้ำผู้ใดแนวสั่นเมียมาเขียวเอาอันนั้นอันนี้พี่น้อง
หนูนั่งนี่มา หนูนั่งนี่เร็ว นี่นั่งนี่นั่งนี่
เมื่อกี้นั่งข้างบน
นั่งข้างบนนี่
บินไปไหน
สิพาปีนหรอวะ
เสลี่ยงนะฮะใช้ทำโชว์นะฮะพี่น้อง
ไม่พาปีนดอก
เอาไปหามได้นี่
ไปเลยยกล้อไปเลย
เปิดโต สั่งอะไรได้หมด ซื้อไม่ซื้ออันนั้นมาแล้วมาเฮ็ดใส่ซื้อพี่น้อง
ไพ่กลัวสิให้มาตีไปแตกแตกนี่มัดใส่รถไพ่อยู่
ซื้อมาว่านตอน สาม สอง สองแปดก็มีสามก็มี สองเจ็ดก็มี นะ ลูกสาวตัวใหม่สามตัวพี่น้อง สามตัว ซาโรเร่ อันนั้นก็ใหญ่ละพี่น้อง เอามาทำ ไอ วี เอฟ ฝากท้องนะคะ อันนี้ก็ท้องแล้ว บ้านสวนนะคะเดี๋ยวนี้ลุยกะจะออกไปซ้อมออกไปทำงานต่อนะคะพี่น้องค่ะ วันฝนตก หญ้าก็เขียวขจีนะคะ กิจวัตรประจำวันวันฝนตกบ้านสวนนิลุยนะคะ